มนุษย์เราเกิดมาตายทุกคนการตายมีกี่อย่างอะไรบ้าง <laughs> การตายมันก็คือมีไม่หายใจเท่านั้นแล้วเออ การตายมันมีกี่อย่างก็อย่างเดียวกันนี่แหละคือว่าทิ้งร่างกายอันนี้เรียกว่าความตายพอทิ้งจากกายนี้แหละเรียกว่าตายตอนนี้ตอนนี้ว่ากิริยาอาการของมันก็มีมากมายไก่กอบางคนตายอยู่กลางถนนบางคนตายอยู่บนอากาศบางคนตายอยู่ในน้ำบางคนไปมุดตายอยู่ในอยู่ในหลุมในบ่อก็มี นั่นเป็นกิริยาอาการของการตายแต่เสมอกันด้วยการตายเนี่ยเสมอด้วยการตายตายมีอยู่อย่างเดียวเท่านั้นแหละแต่กิริยาอาการเนี่ยมันมีหลายหลายอย่างไอ้บางคนนอนเฉยๆตายกับกิริยาการนอนตายเหมือนกันไอ้บางคนวิ่งไปช็อกมาตายเลยเออไอ้นี่กิริยาล้มตายอย่างนี้แหละไอ้บางคนรถชนเตี้ยงตายเละเทะเลยนั่นเนี่ยรถชนตายเนี่ยกิริยาอาการมันต่างกันที่กิริยาอาการเท่านั้นเองแต่เสมอกันด้วยความตายให้เข้าใจนะเพราะนั้นแต่ถ้าว่าคนดีหรือคนชั่วจะตายอย่างไรนะไอ้คนดีจะตายอยู่กลางป่ากลางเขาตายอยู่กลางถนนหนทางมันก็ยังเป็นคนคนดีอยู่อย่างนั้นแหละไอ้คนชั่วจะตายอยู่ในหอปราสาทราชมณเฑียรก็ยังเป็นคนชั่วเพราะนั้นกิริยาอาการตายเนี่ยไม่เป็นตัวชี้บอกว่าเป็นคนดีหรือคนชั่วไอ้คนดีจะตายยังไงมันก็ยังเป็นคนดีตายอยู่อย่างนั้นไอ้คนชั่วจะตายอย่างไรมันก็เป็นคนชั่วตายอยู่เพราะนั้นมันเสมอกันด้วยความตายมันต่างกันที่กิริยาเท่านั้นเนี่ย นั่นความตายเป็นอย่างนั้นก็คงจะเข้าใจนะจะไปเข้าใจว่าโอ้ตายเป็นหลายสิบอย่างว่ามันบ่หายใจมันก็ตายตรงนั้นแล้ว